สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thailand Auto Review วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งใน SUV ที่ไอคอนิกที่สุดในโลกอย่าง Jeep Wrangler สี่ ดอรุ่นใหม่ที่ตอนนี้มีจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว ถ้าคุณชอบการผจญภัยออฟโรดดีไซน์อเมริกันสุดคลาสสิกและรถที่ใครเห็นก็ต้องหันมามอง SUV คันนี้จะทำให้คุณประทับใจแน่นอน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Jeep Wrangler สี่ ดอยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่แฟนๆรู้จักกันดีด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าเจ็ดช่องสุดคลาสสิกไฟหน้าทรงกลมและทรงเหลี่ยมที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ซุ้มล้อยกสูงและระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถที่สูง ทำให้คุณรู้ได้ทันทีว่านี่คือ SUV ที่สร้างมาเพื่อการลุยออฟโรดอย่างแท้จริง ในประเทศไทยมีหลายรุ่นย่อยให้เลือก แต่ละรุ่นมาพร้อมสไตล์ที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นโทนสีดำดุดันแบบสปอร์ต หรือรายละเอียดโครเมียมที่หรูหรา จุดเด่นอีกอย่างคือประตูและหลังคาที่ถอดออกได้ แปลงร่างจาก SUV ปิดทึบให้กลายเป็นรถเปิดโล่งพร้อมผจญภัยได้ในไม่กี่นาที ล้ออัลลอย สิบแปด นิ้วคู่กับยางออลเทอเรนทำให้พร้อมทั้งบนถนนหลวงและเส้นทางธรรมชาติ เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่รถแต่คือสัญลักษณ์ของตัวตนใครขับในกรุงเทพหรือเชียงใหม่ก็ต้องหันมามองแน่นอน ต่อด้วยสมรรถนะการขับขี่ใต้ฝากระโปรง Jeep Wrangler สี่ ดอเวอร์ชันไทยใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังราว สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร พลังเหลือเฟือสำหรับปีนเขาหรือวิ่งทางไกล เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะทำงานนุ่มนวลให้ทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน ที่สำคัญคือระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแกร่งเพลาหนักพิเศษและโหมดการขับขี่หลายรูปแบบทำให้พร้อมลุยโคลนทรายหรือเส้นทางหินได้สบายๆความสามารถลุยน้ำได้สูงถึง สามสิบ นิ้วระยะใต้ท้องรถกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะผ่านได้ทุกเส้นทาง และที่น่าประทับใจคือการขับในเมืองก็ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่า ช่วงล่างปรับปรุงใหม่ทำให้วิ่งบนถนนกรุงเทพนุ่มนวลกว่าที่คิด มาถึงเรื่องความปลอดภัย Wrangler ใหม่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น Adaptive Cruise Control Blind Spot Monitoring Rear Cross Path Detection และระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า โครงสร้างเหล็กแรงสูงช่วยปกป้องห้องโดยสาร และถุงลมหลายตำแหน่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังช่วยเพิ่มความมั่นใจ กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคันช่วยในที่แคบๆขณะที่ระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับด้วยความเร็วสูง ต่อกันด้วยจุดขายเฉพาะตัวที่ทำให้ Wrangler สี่ ดอแตกต่างจาก SUV คู่แข่งในไทยอย่างแรกคือความอิสระแบบเปิดโล่งที่ถอดประตูและหลังคาได้ SUV อื่นๆ อย่าง Fortuner หรือ Everest ไม่มีสิ่งนี้อย่างที่ สอง คือสมรรถนะออฟโรดที่เหนือชั้น คู่แข่งอาจเก่งแต่ Wrangler คือราชาแห่งเส้นทางวิบากอย่างที่ สาม คือการปรับแต่งที่หลากหลาย Jeep มีอุปกรณ์เสริมเพียบไม่ว่าจะเป็นแร็คหลังคา winch หรือไฟเสริมเลดทำให้คุณแต่งได้ตามสไตล์และสุดท้ายคือเรื่องของตำนานขับ Jeep Wrangler คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แล้วเรื่องที่หลายคนอยากรู้ ราคา ในไทย Jeep Wrangler สี่ ดอเริ่มต้นประมาณ สี่จุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นฟังดูพรีเมียมกว่าคู่แข่งก็จริง แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครแทนได้ ทั้งดีไซน์พิเศษสมรรถนะลุยจริง และไลฟ์สไตล์ที่บ่งบอกตัวตน สุดท้ายนี้สรุป Jeep Wrangler สี่ ดอ SUV ใหม่ไม่ได้เป็นแค่รถแต่คือประสบการณ์การใช้ชีวิตดีไซน์โดดเด่นเครื่องยนต์เทอร์โบทรงพลังสมรรถนะออฟโรดระดับตำนานระบบความปลอดภัยล้ำสมัยและเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครมันถูกสร้างมาสำหรับคนที่ไม่ต้องการแค่การเดินทางไปกลับ แต่ต้องการการผจญภัย ถ้าคุณอยากได้ SUV ที่เปลี่ยนทุกการขับให้เป็นการสำรวจ Wrangler สี่ ดอคือตัวเลือกที่ควรอยู่ในอันดับต้นๆของคุณ และนี่ก็คือรีวิววันนี้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Thailand Auto Review และคอมเมนต์บอกหน่อยว่าถ้าคุณได้ Jeep Wrangler สี่ ดอจะเอาไปลุยที่ไหนในประเทศไทย เจอกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยและอย่าหยุดสำรวจนะครับ